สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีพี่ๆทางบ้านทุกท่านนะคะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ รายการสู้ด้วยบุญค่ะ <laughs> วันนี้แขกรับเชิญสองท่านอยู่กับเรานะคะ ก็เดี๋ยวให้ป้าแก้วทักทายท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึง
กราบนมัสการหลวงพี่ค่ะ แล้วก็สวสวัสดีลูกประธรรมซิลิคอนวาเล่ แล้วก็ลูกประธรรมทั่วโลกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้ทักทายสั้นๆก่อน เชิญค่ะพี่ปุ๊กกี้
กราบนมัสการหลวงพี่นะคะ แล้วก็ลูกประธรรมทั่วโลกค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ก็เข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะคะ อยากจะขออนุโมทนาบุญภัตตาหารก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นงานบุญวันอาทิตย์นะคะ พี่ๆหลายท่านจะเห็นน้องออฟกับน้องออนแชร์ลิงก์ไปสองลิงก์เมื่อเช้านะคะ ก็คือการปฏิบัติธรรมร่วมกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะนะคะ กับคณะสงฆ์นะคะ ทั้งหมดห้ารูปและนะคะ ธรรมเทศนาของหลวงพี่กรกฎนะคะ มงคลชีวิตข้อที่ ยี่สิบหก ฟังธรรมตามกาล อยากจะให้ไปดูคลิกย้อนหลังนะคะ จะได้ไม่ตกบุญกันนะคะ อันนี้เรามีระบบออนไลน์ดีมากๆเลย เราสามารถปฏิบัติธรรมแล้วก็ฟังธรรมย้อนหลังได้นะคะ ก็ทุกท่านก็จะได้ไม่ตกบุญกันเนาะ แล้วก็ภัตตาหารวันนี้นะคะ ป้าแก้ว พี่ปุ๊กกี้นะคะ ก็อุตส่าห์ดันด้น <laughs> นะคะ ตั้งใจนะคะ นำภัตตาหารมาถวายมากๆเลย ก็ขออนุโมทนาบุญกับภัตตาหารแสนอร่อยนะคะ ก็คือแกงเขียวหวานกับบะหมี่หมูแดงนะคะ ของป้าแก้วแล้วก็พี่จุด้วยนะคะ โมทนาค่ะ แล้วก็ รายการเริ่มมีสปอนเซอร์นะคะ เอาไม่ใช่ <laughs> ทรายอินนะคะ อ่า แล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะ ภัตตาหารจากพี่ปุกกี้นะคะ เป็นอะไรคะ พี่ปุกกี้มาถวาย
เป็น Nutri System นะคะ เป็นอาหารแช่แข็งค่ะ ก็เป็นสามารถลดความอ้วนได้ด้วย แล้วก็มีสารอาหารครบห้าหมู่เลยค่ะ
โอ้สุดยอดนะ <laughs> ติดต่อได้ตามเบอร์ที่วิ่งด้านล่าง <laughs> ไม่เกี่ยวนะคะ ก็สุดยอดเลยนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ได้หลายวันนะคะ ได้บุญต่อเนื่องกับคณะสงฆ์เนาะ อ่า สุดยอดเลยค่ะ ก็บุญภัตตาหารก็ทำให้ป้าแก้วเดี๋ยวขอให้พี่ยุกี้แข็งแรงแข็งแรงในช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะ สาธุ น้องอ๊อฟขอขั้นด้วยการอนุโมทนาบุญเศรษฐีถาวรนะคะ เป็นบุญที่เป็นบุญพิเศษเป็นกาลทานที่จะทำให้วัดเราผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ก็จะนำปัจจัยนะคะไปใช้ในส่วนจำเป็นไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าภัตตาหารแล้วก็ทุกๆอย่างที่จำเป็นในวัดเลยนะคะ กองบุญอัครบรมเศรษฐีนะคะ ก็จากที่ได้อนุโมทนาบุญป้าจุไปเมื่อวานนะคะ ดรจุธามาสุขบันเทิงนะคะ พี่จุ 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 ไม่ใช่บันเทิงค่ะ <laughs> ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ เจ้าภาพอีกหนึ่งกองบุญนะคะ คุณทอมแล้วก็ป้าแก้ววูดค่ะ สาธุ กองบุญบรมเศรษฐีวันนี้นะคะ มีปวารณาเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งกองบุญนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับพี่ธัญรักษ์โชติชิลพันธ์และน้องธิดาหม่อมไมตรีค่ะ สาธุ กองบุญมหาเศรษฐีเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งกองบุญนะคะ พระเอกของเรานะคะ ขอเสียงอนุโมทนาบุญดังๆให้กับพี่หมึกคุณก้องภพสกลชัยค่ะ และกองบุญจุลเศรษฐีนะคะขอเสียงอนุโมทนาบุญให้กับอันนี้ทางไกลนะคะพี่ป๋อมนะคะจากจอร์เจียที่เคยมาพักที่วัดเราแล้วก็ประทับใจวัดเรานะคะได้โอนปัจจัยเข้ามาร่วมกองบุญจุลเศรษฐีกับเราเมื่อวานนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่เออขอเสียงอนุโมทนาบุญให้กับพี่ป๋อมนะคะวรรณแก้วค่ะและพี่ติ๋มของเราเองนะคะพี่ติ๋มนารีศรัทธาผลค่ะท่านสุดท้ายสาธุ อ่ะเข้าสู่ช่วงสำคัญนะคะในการสัมภาษณ์แขกรับเชิญผู้มีเกียรติของเราสองท่าน <laughs> ป้าแก้วบอกจะพูดอะไร <laughs> โอ้เทปก่อนก็ป้าแก้วก็เต็มที่นะคะให้พลังให้พลังบวกเราไปเต็มที่ในการสู้วิกฤตช่วงนี้นะคะ อ่ะอันนี้คำถามน็อปไม่อยากให้ซ้ำนะคะเดี๋ยวน็อปจะเปลี่ยนคำถามนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่น็อปสังเกตและอยากจะถามมานานแล้วนะคะแล้วก็พี่ๆหลายท่านอาจจะสังเกตตรงกันนะคะคือรู้สึกว่าการที่เราพูดว่าเราเป็นคนยังไงเราจะทำอะไร มันอาจจะง่ายนะคะเออแต่ เราเนี่ยสามารถทำอย่างที่พูดได้ไหมนี่นะคะก็คือว่า เนี่ยป้าแก้วบอกเนี่ยทุ่มเทตั้งใจทำเพื่อพระพุทธศาสนาทำเพื่อวัดเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่พูดเท่านั้นนะคะสิ่งที่เราเห็นคือป้าแก้วสามารถทำทุกๆอย่างได้อย่างที่พูดหรือบางครั้งดีกว่าที่พูดด้วยซ้ำมาได้ตลอดเวลาตรงเนี้ย <laughs> ถามบ้านๆเลยนะคะป้าแก้วทำได้ยังไงคะ <laughs> คือไม่ถามสวยหรือว่ากำลังจังกำลังใจทำยังไงป้าแก้วค่ะ
โอเคก็ก่อนอื่นก็ขอ ให้กำลังใจกับ ลูกประธรรมซิลิคอนวัลเลย์แล้วก็ลูกประธรรมทั่วโลกเนาะ ตอนนี้ก็วิก็วิกฤต การป่วยการอะไรมันก็เข้ามาอะไรเยอะแยะ ก็ขอให้กำลังใจสู้ๆกันทุกคนเนาะแล้วก็ ก็รู้อยู่แล้วก็ให้กำลังใจก็ให้อยู่ในบุญเนาะ แล้วก็ทำใจใสใจสว่างแล้วก็สวดมนต์ภาวนารักษาศีล ให้ต่อเนื่องอ่าฮะ จะถามว่าทำบุญนี่นะการทำบุญนี่มันก็มันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอือฮะ แต่ว่าคือใจเรามันอยู่ในบุญอยู่แล้วคือ คือมันถ้ามันคิดอะไร มันก็อยากทำอ่ะอือฮึถ้าทำแล้วมันก็สบายใจอ่ะอือฮึ ก็ ทุกคนก็ ทำบุญก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะอือฮึจะมาจะมาเปรียบเทียบกันมันก็ไม่ได้อือฮึ มันไล่มันได้มันก็ได้แต่ละอย่างอย่างตัวเองนี่อย่างเราเองนี่ก็คือ เราเป็นคนชอบทำบุญอยู่ในบุญ คิดอะไรก็เป็นบุญทั้งหมด พอวิกฤตมันเข้ามาอย่างนี้นะก็คือ ถามว่ามันกลัวไหมมันก็ไม่ได้กลัวมันก็เราก็คิดว่าโลกมันเกิดมาเป็นอย่างนี้ มันเป็นธรรมชาติมันตั้งอยู่มันก็หลับไป ก็วิกฤตนี่มันไม่ใช่เข้ามาเป็นครั้งแรกในครั้งนี้ ที่ผ่านมามันก็เข้ามาหลายๆครั้งแล้ว เราก็พยายามตั้งสติให้อยู่ แล้วก็จิตใจเราก็ให้อยู่กับตัวเองเราเองน่ะถ้าเราไปคิดนู่นคิดนี่ ก็คือแทนที่ว่าเราป่วย อาจจะไม่ใช่เป็นโรคโควิดก็ได้อาจจะเป็นไข้หวัดอะไรธรรมดา แต่เราก็คิดกันป้อนกันเข้าไปเรื่องนู่นเรื่องนี่เข้ามา มันก็ทำให้เราป่วยไปตาม ที่กระแสที่เขาให้มา ก็ขอฝากไว้ว่าก็ทุกคนก็ อยู่ในบุญและก็ใจใสใจสว่างไม่ท้อไม่คิดมาก อือฮะ เราก็ทำอย่างที่หลักการที่เขาให้บอกมาทำความสะอาด กินอาหารก็ต้อง ให้สะอาด อะไรพวกนี้ออกกำลังกายอือฮะแม้แต่ทั้งตัวเรา จิตใจเรา ทุกอย่างอ่ะ ก็ต้องอยู่ในบุญอ่ะถ้าเรามีบุญ เนาะสำสำหรับตัวเองนี่นะเราคิดว่าเรามีบุญนี่นะ อาจจะไม่เยอะแต่ว่าเราก็คิดว่าเราบุญก็อาจจะช่วย คุ้มครองครอบครัวลูกหลานสุขภาพเรา ให้เราแข็งแรงได้อยู่ได้เราได้อยู่สร้างบารมีไปนานๆ สวยมู่สวยช่วยมู่คณะสู่สู่ช่วยวัดวาอารามเรา แล้วก็ช่วยกันขยายแผ่วิชาธรรมกาย เป็นปฏิธรรมของหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเรา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะทุกคนก็ให้กำลังใจช่วยกัน ก็อยู่ในบุญกันเนาะคิดถึงหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายให้เยอะๆเนาะอือฮึ
สาธุสุดยอดเลยนะคะ ก็ตามหลักการนะคะ เราก็ตามทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้เรารักษากายเราให้แข็งแรงและที่สำคัญก็คือรักษาใจของเราโดยการเอาใจไปเกาะเกี่ยวกับมหาปูชนียาจารย์คือหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายให้ได้ตลอดเวลาแล้วบารมีของท่านก็จะ คุ้มครองเราให้ปลอดภัยในช่วงนี้นะคะ มาถึงพี่ปุ๊กกี้บ้างนะคะ ขอพูดคำแรกเลยว่าคิดถึง <laughs> สองสามอาทิตย์นี้ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ ก็หลาย ๆ ท่านนะคะ ทางบ้านลูกประธรรมซิลิคอนวัลเลย์จะทราบอยู่แล้วว่าที่ผ่านมานะคะ พี่ปุ๊กกี้ก็เคย เนาะป่วยป่วยหนักช่วงหนึ่งนะคะ แต่ก็ข้ามพ้นมาได้ก็ด้วยก็ด้วยบุญเนาะก็ด้วยบุญนะคะ ทีนี้ก็ทำให้ร่างกายอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากแล้วโดยเฉพาะในช่วงที่ไวรัสแพร่ระบาดนะคะ ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกายเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง shelter in place อย่างจริงจัง <laughs> stay at home ไม่ใช่คำสั่งของรัฐอย่างเดียวคำสั่งของผู้ปกครองด้วย <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขยับตัวยากนิดนึง แต่วันนี้ก็มีกุศโลบายในการแวบมาทำบุญได้ช่วงสั้นๆนะคะ ก็เป็นบุญพิเศษทีเดียวเลยแหละ ก็ไหนๆได้เจอกันแล้วก็อยากจะถามพี่บุ๊กกี้นิดนึงว่าช่วงนี้เนี่ยมีวิธีการดูแลสุขภาพกายยังไง ให้แข็งแรงและอย่าง อย่างที่บอกว่าจิตใจเราช่วงนี้ช่วงจิตตกนั่นแหละนะคะ ทุกอย่างดึงใจเราให้กังวลให้ทุกอย่างเลยแล้วดูแลสุขภาพใจยังไงด้วยนะคะ ฝากพี่ๆทางบ้านนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีลูกพระธรรมชาวซิลิคอนวัลเลย์ทุกๆท่านนะคะ อาจจะไม่ได้เจอปุ๊กกี้โพสต์วันอังคารไม่ได้เจอหน้าโพสต์วันอังคารหลายอาทิตย์ วันนี้มาก็ทำตัวไม่ค่อยถูก <laughs> ผมไม่ได้มาหลายวันหลายอาทิตย์ก็อยากจะบอกทุกๆท่านนะคะว่าขอให้ดูแลตัวเองสุขภาพตัวเอง สุขภาพใจ สุขภาพกาย เพราะว่า body and mind นี่มัน go together นะคะ ก็ ถ้าเราร่างกายแข็งแรง จิตใจของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วย อย่างเช่น หนูตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่บ้านก็ลดความอ้วนไปได้ประมาณ ห้ากิโลแล้วค่ะ เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้วิ่ง สาธุค่ะ ก็ <laughs> ก็คือก็คือจะจะวิ่งวันละชั่วโมงแบบจ็อกกิ้งแล้วก็ walking วันละชั่วโมงออกกำลังกายใช่ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นออกกำลังกายเสร็จเนี่ยแบบเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอินโดฟินมันหลั่ง แล้วก็ทำให้เรามีความสุข ว่าเอ้ยถึงแม้ว่าโควิดมันจะหนักหนาแค่ไหน มันก็เป็นไปตามกฎของของโลกว่า มันมีดีมีร้ายเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ให้เราคิดแค่นี้ แต่ว่าเราก็ต้องมี awareness ว่าเราต้องดูแลร่างกายแบบไหนล้างมือทานอาหารที่ ปรุงเสร็จใหม่ๆหรือว่าทานอาหารที่สะอาดไม่ออกไปเดินข้างนอก ให้คนอื่น เขาเดือดร้อนหรือว่าไปไปติดเชื้อคนอื่นไปรับเชื้อคนอื่น หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพยายามอยู่บ้านแล้วก็ออกกำลังกาย นั่งสมาธินึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ขอให้เชื่ออย่างเดียวเลยค่ะว่าหลวงปู่หลวงพ่อหลวงพ่อคุณยายสามารถช่วยเราได้จริงๆ ให้มีศรัทธาตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะดีเองค่ะ
สุดยอดเลยสา
ขอบคุณค่ะ สาธุ
ธุโอ้โหตามหลักวิชาเลยนะคะ ก็ช่วงท้ายรายการนี้อยากจะให้ป้าแก้วแล้วก็พี่ปุ๊กกี้นะคะ ฝากเพราะว่าตอนนี้นะคะ ทางวัดของเรานะคะ มีโครงการดีๆมากๆเลยก็คือธรรมะออนไลน์เกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงละนะคะ ก็ทำวัดเช้านะคะทำวัดเย็นแล้วก็มีสวดมนต์ทั้งวันนะคะ แล้วก็มีนั่งสมาธิร่วมกับหลวงพี่ปิยะช่วงหกโมงเย็นด้วยนะคะ ก็อยากจะให้แม่เชิญชวนนะคะ พี่ๆมาจอยบุญกับเราด้วยนิดนึงค่ะ
โอเคก็คือ ทางวัดก็มีทาง สวดมนต์ วัดเช้า สวดมนต์วัดเย็นนั่งปฏิบัติธรรม แล้วก็หลวงพี่ก็ให้ธรรมะเนาะ ก็ขอเชิญชวนลูกพระธรรมซิลิคอนวาเล่ก็ลูกพระธรรมทั่วโลกเนาะ ถ้าเข้ามาในยูเฟซบุ๊ก ในรายการของวัดซิลิคอนวาเล่เนาะ ก็หลวงพี่ก็จะมีรายการสวดมนต์วัดเช้า สวดมนต์วัดเย็นแล้วก็ปฏิบัติธรรมให้ธรรมะ ก็ให้ทุกคนก็ถึงเวลาแล้วก็ตั้งจิตมั่น เปิด YouTube แล้วก็เข้าไปจอย สวดมนต์ วัดเช้าวัดเย็นแล้วก็ปฏิบัติธรรมกับหลวงพี่เนาะก็ให้ทุกคนสู้ๆเนาะโอเค
สาธุอ่ะแม่เข้าประจำเลยเห็นรายชื่อนะคะอ่ะพี่ปุ๊กกี้ฝากมา
ก็อยากจะขอฝาก รายการสู้ด้วยบุญไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า รายการนี้ <laughs> ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะคะ แต่แต่จะขอบอกว่าเป็นอะไรที่ทำให้ช่วงนี้เราก็อาจจะได้รับ ข้อมูลข่าวสารต่างๆนานา ไม่ว่าจะคนนู้นโพสต์ fake news หรือว่า real เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลย แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เรารู้ได้ว่าเนี่ยคือเรื่องจริงก็คือ YouTube สู้ด้วยบุญของเราเนี่ยค่ะ ก็ขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้น่ารักกันมากๆเลยนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ บุญรักษาหลวงปู่คุ้มครองนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะ น้องออฟเองผู้ดำเนินรายการ แล้วก็รวมถึงป้าแก้ว แล้วก็พี่ปุ๊กกี้สปา ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สาธุ สู้ๆ <laughs> แม่แม่เกรงอยู่เขิน <laughs> อย่า